ครับก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรสุภูสุคนครับ ครับมื้อนี้ผมสิพามาอัปเดต อ่า ที่ว่าผม หว่านแห้งแล้วถูกพายุครับตอนนี้ ตอนนี้ได้หว่านตมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม แต่ว่าพายุก็กำลังสิมาโอ้ยเนี่ยคืออยู่บ้านนี้ หว่านเมื่อวานครับผม หว่านได้มือหนึ่ง นี่เฮ็ดร่องน้ำเรียบร้อยครับ ลากไหเรียบร้อยครับผม ของนี้ก็หว่านตมคือกันครับผม แต่ว่า สิมาฮอดผมบ่นี่แหล่ปื้อๆอยู่หั่น โอ้เฮ็ดรุ่นเขานี่เฮ็ดยากอีหลีพี่น้อง เฮ็ดช้ากว่าหมู่ เจ้าของบ่ว่าง เลยบ่ได้เฮ็ดพร้อมกันกับเขาเจ้า เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งของเขาเจ้า ขึ้นซ้ำใดแล้ว ของผมมาท่านได้ขึ้นอยู่ <coughs> นี่ โอ้ สูงแล้ว ของพ่อใหญ่ เอาบาดนี้พายุก็สิมา ฝนตกเด้อมื้อนี้ แต่มื้อนี้บ่ทันได้ตก น้ำกำลังแห้ง อันขี้ตมกำลังกาม ทางพวกเดี๋ยวเขียวเบิดแล้วครับพี่น้อง ผมเฮ็ดไม้อยู่สามไร่ครับนี่ อันนี้ไร่ใหญ่ อันนี้อีกสองไร่นี่ ลมครับลมแห้ง ลมพายุ สวยอยู่สวยอยู่ คันฝนมันซ้ำนี่โอ้จักจังใดดอกนี่แต่ว่าก็เลยเฮ็ดร่องน้ำไว้แล้วล่ะ ให้มันไหลหนี แต่ว่าอย่าขังกับพ่อ เอาแท้ แต่ผมกับ อันแม่เฒ่าบอกว่า บ้านไว้สามอยู่ บ้านเป็นตะกร้าไว้อยู่หม่องนี้ เบื้องหนึ่ง อาสิพ่อนะ ให้มันขึ้นมาก่อน จังว่ากันอีกเที่ยหนึ่ง โอ้ลมแห้งพี่น้อง พูดนะแหล่ปื้อๆมาแล้วโอ้ย พัดไปไกลๆก่อยเด้อ แต่ว่ามื้อนี้เขาเจ้ากับว่านเขาหลายอยู่เด้เฮ็ดหน้าตม ว่าน หลายเจ้าอยู่มื้อนี้ ขันมาอีกขันเน่าอีกก็ได้ซ้ำใดก็ซ้ำนั่นล่ะเอ้า เดี๋ยวมันสิลงทุนสูงโพด นี่ก็ปั้นรอบสองนี่โอ้ย <laughs> โอเคครับพี่น้องเดี๋ยว คลิปหน้าผมสิเฮ็ดหยังเดี๋ยวถ้าติดตามชมนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม